สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมืองไทยใหญ่อุดมมาแล้วครับเราพบกันจันทร์ถึงศุกร์9 โมงเช้าครับคุณปาจารีผมพานุพงศ์ครับ
ค่ะรับชมสดๆผ่านหน้าจอททบ 5 นะคะหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆของช่อง 5 เราค่ะเพราะว่าททบ 5 เชื่อมคุณผู้ชมสู่โลกออนไลน์ด้วยเนื้อหาสาระถูกต้องครบครันเป็นกลางอย่างสร้างสรรค์รวมไปถึงเว็บไซต์ใหม่ของเราด้วย www.thaitv5hd.com นะคะหรือ TV5HD ออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเพจ Facebook ด้วยก็เช่นกันนะคะท่านใดชมผ่านเพจ Facebook ตื่นแล้วนะคะส่งคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ
ครับคอกาแฟไม่รู้ว่าจะอินหรือเปล่านะ กับสูตรชงกาแฟสูตรนี้
ค่ะ
ผมจะพาทุกท่านไปชิมกาแฟอเมริกาโน่ขมิ้นชัน
ค่ะ
โอ้โหมีประโยชน์ไหมอะ
ใช่เอ้ยน่าโดนนะ
ฮะ น่าโดนไหมอะ
น่าโดนเอานี่เป็นคอกาแฟฟังแล้วยังเฮ้ยอยากโดนเลย
อยากลองคุณเคยกินไหมขมิ้นชันอะ
ขมิ้นชัน <laughs> ไม่มั่นใจนะอาจจะเคยทานแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกาแฟในอเมริกาโน่แบบนี้
ฮะ นั่นน่ะสิท่านผู้ชม ขมิ้นชันมันรสชาติเป็นยังไงอะ ท่านเคยกินไหมคอมเมนต์มาบอกผมนิดนึง อ๋อเฟื่อนๆใช่ไหมคือผมเคยกินแต่แบบที่เขาสกัดใส่แคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมันก็กึ๊บเข้าปากไปเลย แต่เราไม่รู้อ่ะเอ้ยนี่มันคือน้ำขมิ้นชันสดๆแล้วเอามาใส่ ปรุงกับเมนูกาแฟ เป็นอเมริกาโน่ขมิ้นชันอินทรีย์ท่านผู้ชมโอ้แล้วดูวิว
ค่ะ ให้
กาแฟหลักสิบ
ค่ะ
วิวหลักล้าน ล้อมรอบไปด้วยทิวเขาเพราะว่าที่นี่คือคาเฟ่ท่านผู้ชม
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีชื่อว่าเขานุ้ยคาเฟ่ครับท่านผู้ชมฮะมาที่นี่นี่เขาปลูกขมิ้นชันกันสดๆใหม่ๆแล้วแบบว่าอินทรีย์ล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมฮะก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจว่า ที่ก็ work ที่ก็ perfect สวยงาม ปลูกพวกพืชผักอินทรีย์อยู่แล้วขมิ้นชันปลูกเยอะอ้าวถ้าทำคาเฟ่แล้วเรามีขมิ้นชัน
ค่ะ
ขายอะไรล่ะ ก็เลยไง
ก็ขายมันทั้งคู่เลย
ขายมันทั้งคู่เลย มันต้องมีอะไร signature ไหมเขาเรียก signature นะ
ใช่ใช่
มันต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
เป็น signature
คุณโตโต้ MB ตื่นแล้วครับผมชงกาแฟ ลองหาขมิ้นชันมาใส่หน่อยไหมคุณโตโต้
ค่ะ
ถ้ามีเป็นเม็ดก็เอาเปิดแคปซูลออกมาละลายน้ำใส่ลงไปในกาแฟ
ค่ะ ใช่
ดูสิมัน work หรือเปล่า
คุณผู้ชมเราตื่นเช้านะแนะนำคุณโตโต้เลย อุ้ยคุณธงชัยบอกกินประจำทุกวันแบบนี้ต้องลองนะอ๋อใครที่ชอบกิน
กาแฟ
กาแฟทุกวัน
โอ้โหอย่างนี้ต้องไปสกัดยังไงล่ะเนี่ยมันจะ
ค่ะ
work ไหมล่ะอ้าวไม่แน่นะ
<laughs> เอ้ยดิฉันว่ามัน
เผื่อมันจะไปกันได้
น่าสนใจนะ แล้วคือคนที่กินกาแฟเนี่ย อย่างน้อยต้องเป็นคนที่มีความชอบความขมส่วนหนึ่งล่ะนะบางคนชอบกาแฟหวานไงแต่บางคนก็ชอบกาแฟขมๆแล้วสายอเมริกาโน่ชอบความขมก็อาจจะแบบชอบความอะไรนะเฝื่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ เหรอ
พี่เอ๋ผู้กำกับเราบอกมา
เดี๋ยวอเมริกาโน่คืออะไรคือแบบล้วนๆใช่ปะ
อเมริกาโน่ใช่ก็คือกาแฟดำเลย
ล้วนๆ อ๋อโอเคโอเคนี่เจ้าของฮะคุณชัยศักดิ์หิรันสาลีเจ้าของร้านคาเฟ่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แกก็บอกว่าตรงเนี้ยเป็นวิสาหกิจชุมชนขมิ้นชันเขาวงไงเขาเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่แล้วขมิ้นชันอินทรีย์
อืม
นะแล้วมีแหล่งเรียนรู้แปลงทุเรียนอินทรีย์พืชชนิดอื่นๆอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
จะมีเกษตรกรมีคนเข้ามาดูงานกันต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นเอ้าคนมาแขกมากันเยอะมีคาเฟ่เอาไว้เลี้ยงรับรองกันหน่อย
อ๋อ อ่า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 
เห็นไหมมาดูงานแล้วก็จะได้มาคาเฟ่
อ่า
แล้วก็เลยใส่อเมริกาโน่ขมิ้นชันเข้าไปครับท่านผู้ชมฮะ
อืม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 
ฟังเสียงกันนิดนึง
เรานะครับเรามีสวนขมิ้นอยู่ซึ่งเป็นขมิ้นดีที่สุดในโลกเราต้องเอากาแฟมาเป็นตัวตั้ง นะครับก็คือตอนนี้ที่เรามีคืออเมริกาโน่กับ น้ำขมิ้น นะครับซึ่งรสชาติเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อม นะครับก็ดื่มแล้วจะได้รสชาติของอเมริกาโน่แล้วก็มีกลิ่นของขมิ้นนะครับแล้วก็ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยครับ
อืม
อ๋อจะมีกลิ่นของอเมริกาโน่และมีกลิ่นขมิ้นด้วยก็จะเป็นแบบกลมกล่อมไปกันได้นะครับศูนย์เรียนรู้ที่นี่ครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากขมิ้นชันเยอะเลยนะครับมีสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของสุราษฎร์ธานี
อืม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 
ทำมาเนี่ยหลายอย่างแล้วก็ใช้แบรนด์เดียวคือสาราไทยนี่ใครมาดูก็มาซื้อของได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะยังมีพวกเครื่องดื่มร้อนเย็นไว้บริการอีกเพียบเลยนะแล้วของในชุมชนเขามีอะไรดีแต่ต้องเน้นดีคุณภาพปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมฮะเขาก็ดึงมาขายในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะเรียกว่าสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้วย
อืม ใช่
นะพวกขนมเค้กก็ผลิตกันในชุมชนใกล้เคียงนั่นแหละ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไฉหงอันนี้เน้นเลยฮะต้องไม่ใส่ผงชูรสกินกันสดๆใหม่ๆดีต่อสุขภาพนะครับเข้าคอนเซปต์คาเฟ่ไงว่าตรงนี้เป็นคาเฟ่เกษตรอินทรีย์เขานุ้ยคาเฟ่นะครับเพราะฉะนั้นลองปักหมุดแล้วค้นหากันดูนะฮะนักข่าวของเราบอกว่า
อืม เออ ค่ะ
เดินทางมาจากตัวเมืองสุราษฎร์นะ วิ่งเส้นสุราษฎร์ตะกั่วป่ากับรถก่อนถึงตลาดบ้านตาขุนนี่แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางบ้านวังขุมนี่ก็สามารถเดินทางเชื่อมไปอำเภอคีรีรัตน์นิคมได้นะครับร้านนี้เปิดทุกวันเลยนะ 7 โมงเช้าถึง
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่งปักหมุดดีกว่าง่ายกว่า
เออ
เนาะเขานุ้ยคาเฟ่อยู่ที่บ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
เออวิวดีมาก
เพราะว่าขมิ้นชันนะ ขมิ้นชันสดๆเนี่ยช่วยเรื่องระบบท้องเราดีมากเลยนะ
เออ ค่ะ อืมอืมอืม
ระบบย่อยเนี่ยนะถ้าเผื่อแบบใครที่เป็นแบบชอบกินขมิ้นชันอยู่แล้วเพราะว่ากินแล้วมันแบบสบายท้องอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ ค่ะ อ่าอ่า
แล้วชอบดื่มกาแฟด้วยนะโอ้โหผมว่ามาที่เนี่ยอย่างฟินเลยอ่ะ
อืมอืม
เนาะ
<laughs> อะไรมา
ฮะ
อะไรมาแล้วอะไรฟิน การจราจรเหรอ
คล่องเลย
รื่นปรื๊ดเลยทีเดียว
ไม่มันไม่ได้ช่วยขับถ่ายมันช่วยแบบว่าแบบคนที่แบบเดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวแบบลมเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกินแล้วมันก็จะช่วยแบบโล่งๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ เนาะร้องเพลงทีเนี่ยคีย์คล่องเลยนะ คีย์มันจะคล่องมากเลย
คุณร้องซะหน่อยสิ
ต้องลองละ อุ๊ยดิฉันอยากกินบัตรเดี๋ยวนี้เลยนะพูดจริงๆนะถ้าเอามือล้วงเข้าไปในจอได้จะหยิบมากินเลยเช้านี้ยังไม่ได้ทานกาแฟเลยอ่ะ
นี่ไง คุณมันลิ้นจระเข้
<laughs>
ไอ้คอกาแฟอย่างคุณเนี่ยคุณ ท่านผู้ชมรู้ไหม
ค่ะทำไมคะ
ความลับของลูกน้ำเนี่ย
ทำไมคะ
เห็นสวยๆหน้าตาลูกคุณหนูแบบนี้เนี่ย
อุ้ยตายแล้วคุณชมดิฉันเหรอคบกันมากี่สิบปีแล้วเนี่ย
เช้าเช้าเนี่ยนะกาแฟกระป๋อง ยี่ห้ออะไรก็ได้
มันไม่ทัน
เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กระดก
ค่ะ แต่เช้านี้ไม่ทัน
แต่เช้านี้ไม่เห็น
เช้านี้กดไม่ทันจริงๆ
เช้านี้แบบ
ก็จะแบบล่องลอยไงแล้ว
นี่ไง
พี่ผู้กำกับก็กินยั่วแถมข่าวแรกมาเขานุ้ยคาเฟ่อีกอะไรนี่
ทีมงานใครก็ได้ไปกดกาแฟกระป๋องให้ลูกน้ำสักกล่องสักกระป๋องหนึ่ง
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าใจคนไม่กินกาแฟเนี่ยเช้าเช้าบางทีมัน
ค่ะ มัน
นะ
มันจะแบบเบอร์
มันแบบ เนาะ
นะคะ
ไม่นานเห็นข่าวนี้แล้วอเมริกาโน่ขมิ้นชันเธอก็อยากจะลองเหมือนกัน
สดชื่นเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าลองจริงๆอย่างพี่เป้บอกไงขมิ้นชันสรรพคุณเขาก็ดีๆนะคะ
ครับ
เมื่อคู่นี้พี่เป้มีก๋วยเตี๋ยวมายั่วแบบเล็กๆน้อยๆแล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวข่าวลูกน้ำเอามายั่วแบบเต็มๆเลยโดยเฉพาะใครที่เป็นสายเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ